สวัสดีค่ะ มาดูน้องนาเดียตำหมักหุ่งค่ะ
มะนาวเลยค่ะ ตามคำขอ
ตามคำขอบ่ลูก จัดให้บ่ นี่นะคะ น้องนาเดียบอกว่าตามคำขอนะคะ อยากกินตำหมักหุ่งนาเดียก็ตำให้กินเด้อ นี่นะคะ เวลาเพื่อนๆมาเล่นนะคะ น้องนาเดียก็จะตำส้มตำเลี้ยงนะคะ เขาก็กินกันตามภาษาเด็กๆ
ก็แซ่บ
ก็อร่อยแซ่บบ่นาเดีย
มะนาวดิ
มะนาวไม่ได้เก็บมา
แม่เก็บนะ
ใส่มะเขือขนนะคะ
ใส่จักหน่อย
เพราะว่าเราไม่มีมะเขือเทศเนาะเราไม่ได้ปลูกมะเขือเทศเราก็ใส่มะเขือขนนี่แหละค่ะ
เราปลูกอยู่ค่ะมันมีเป็ด
ใส่มะเขือขนนี่แหละค่ะ อร่อยนะคะตำมะฮุ่งแบบบ้านๆนะคะ มันเป็นน้ำอยู่ลูกมันเป็นน้ำอยู่ น้ำเยอะนะคะมะนาว อุ้ยมันอันกระเด็นสตาได้ลูก โอ้น้องนาเดียทำกับข้าว กินเองเด้อ โอ้ชิมดูก่อน อร่อยหรือยัง อุ้ยแม่ดาน้ำลายไหลเลย
เผ็ด
ใส่หมดเลยลูก ยกออกลูกมะละกอน่ะ ใส่ปลาร้าแล้วบ่
เสื้อแล้วฮะยังเสื้ออีกอยู่
ใส่อีกดูท่าทางจะ
ใส่ได้ยังไง
โอ้
ตักเนี่ยใส่กระปุก
นี่นะคะ ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งบ้านเฮาค่ะ ตำแบบบ้านๆหรอกค่ะ แบบนี้ก็แซ่บค่ะ
พอปะ
พอแล้วลูก นี่นะคะ วิธีเก็บปลาร้าเราก็ใส่กระปุกไว้เลยนะคะ ปิดถุงให้สะอาด เอาหยังใส่อีก
มะนาว
มันบ่เปรี้ยวบ่
เมื่อกี้ซื้อไปคือเดียวเลย
จานเด้สันบัดนี้
เดี๋ยวเอามา
บ่ นี่หยังน้ำตาล นี่นะคะ เวลาไม่มีใครอยู่เนาะต้องเอาชีวิตให้รอด ต้องรู้จักทำกิน มัวแต่รอกินกับยายไม่รู้ว่ายายจะมาตอนไหน บางวันก็ไปตั้งแต่เช้าเที่ยงถึงจะกลับมานะคะ ถึงจะกลับลงมาจากเขาเนาะ
ก็ไปโรงเรียนกันค่ะได้มามาก็ ต้มมาม่ากินค่ะได้ไข่ก็ซื้อไข่กินทอดไข่กิน
น้องนาเดียไปโรงเรียนนะถ้าแม่ดาไม่อยู่แล้วนาเดียทำอะไรกิน
ก็บางทีก็ไม่ได้ ไข่ก็เอาบะบาไม่ได้บะบาก็เอาไข่
อ๋อต้มไข่
แกะทอด
ทอดไข่ ต้มมาม่า
ถ้าเราไปสาย
จะไปสาย
เอามันจะได้ทำเวลา
ซิมดูซิมดูอร่อยหรือยังจานมาใส่ อร่อยแล้วบ่
ขึ้นบ้างอยู่
แซ่บแล้วบ่
ขึ้นบ้าง
นั่นเดี๋ยวซิมมึงแล้ว
เข้าไปซิมบ้าง
แซ่บสุดยอดเอาจานมาใส่เลย
เฮ้ย กินกับต้มมาใหม่
นี่ใส่จานแล้วนะคะ ตำบักหุ่งบ้านนอกค่ะ นาเดียบอกว่าสัญญาก็คือสัญญา น้องนาเดียไม่ต้องเอาโคกเทหรอกลูก สัญญาว่าจะตำบักฮุงให้กินเนาะ ก็เลยมาตำบักฮุงให้กินค่ะ
เอาตักต้นมา
มาค่ะ ตำส้มตำเสร็จแล้วนะคะนะ นี่นะคะตำส้มตำ
แล้วก็หน่อไม้ต้ม
แล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะ อันนี้คั่วไก่เนาะ อันนี้ก็ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม ไข่ที่ FC เอามาไหว้นั่นแหละค่ะ ก็ได้กินเป็นมื้อเช้ามื้อเย็นนะคะ มากินด้วยกันค่ะแซ่บ
ถามว่าไอ้ของเคยแบกไปให้ยายนะยายกินปลาแดกไม่ได้
อ๋อ ที่ไม่ได้เอาส้มตำไปให้ยายเนี่ยยายกินปลาร้าไม่ได้เนาะ
แล้วก็อันว่าเขาก็กินปลาร้าไม่ได้คือเดียว
เพราะว่าเป็นแผลบ่
กินได้ก็ละขั้นโหต้องแค่เต็มโหเบิร์ด
บ่ บ่ค่อนนะบ่
เออ
อ๋อ นาเดียบอกว่าถ้ากินได้ก็แพ้ คันหัว มาค่ะ มากินส้มตำกับน้องนาเดียเด้อ อร่อยแซ่บอีหลีแม่ดาก็กินเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บแซ่บนี่ เห็นสีจืดๆแบบนี้ก็ แซ่บเด้อค่ะเด้อ เผ็ด อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเคยนะ เอาไปอัน เอาไปแตงนะ และไอซื้อมาหน้าตามันเป็นแต่แซ่บเลย และเอามากินแล้วจืดจนว่า
บอก
ซื้อเอา
หน้าตาอร่อยแต่เอามากินแล้วไม่อร่อยบ่ลูก อันนี้แบบนี้หน้าตาไม่อร่อยเนาะแต่กินแล้วอร่อยเนาะ ได้รสชาติเข้มข้น อร่อยไหมน้องนาเดีย นี่แหละค่ะตำส้มตำกินกับหน่อไม้ต้มนะคะ อร่อยสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะคะนี่ หน่อไม้ต้มร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยสุดยอดค่ะ อาหารอีสานนะคะ มีแค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะรู้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ